สวัสดีครับพ่อพี่น้องซุกู่ซุคนครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับช่องอาหารการกินของเราครับพบกับผมว่าน้อยคือเก่าครับผม นะครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอพ่อพี่น้องคือเก่าครับผม นะครับ มื้อนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆอีสานอีสานนะครับ ที่หมกหม้อครับหมกหม้ออีกแล้วครับมื้อนี้ นะครับ หมกหม้อปลาเข๋งครับผม ปลาเข๋งแต่ก็มีปลาแนวอื่นนำนะครับผสมนะครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบครับผม เบิ่งว่ามีปลาหยังแหน่เนาะ ไปครับผม นี่ครับพี่น้อง หาวัตถุดิบ มีปลาเข๋งครับปลากะแยงครับผมปลากะแยงนะครับ ปลาเข๋งปลากะแยงแล้วก็ รู้สึกว่าสิมีปลาอีกำหน่อย <laughs> นะผสมกันมานะครับผม นะอันนี้ปลาหมูบ่ปลาหมูหน่อยบ่คือขาวๆนี่ ครับ ปลาเข๋งนะครับเกล็ดออกแล้วเด้อพี่น้อง ที่หมกหม้อครับผม เอาไปเบิ่งวัตถุดิบอย่างอื่นก่อนเนาะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เครื่องแกงนะครับ มีข่าตะไคร้ครับผม ข่าตะไคร้พริกนะครับ พริกแห้งมื้อนี้ใส่พริกแห้ง แล้วก็มีเกลือครับผม เกลือนิดหน่อยครับผม นิดหน่อยดีเลยครับ ใส่หลายมันสิเค็ม ครับ แล้วก็ต่อไปครับ มีต้นหอมครับผมต้นหอม นะครับ อันนี้ก็ใบมะกรูดฉีกครับผม แล้วก็นี่ครับผักอีตู่ครับผม ใบแมงลักครับผม นะครับ แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงนะครับผม มีน้ำเปล่านะครับผม แล้วก็สิมีน้ำปลานะครับ น้ำปลาแล้วก็ ผงชูรสครับผม แต่สุดท้ายขาดบ่ได้ครับอีสานบ้านเฮาครับนี่ครับ ปลาร้าครับผมน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าต้มนะครับผม ครบแล้วครับวัตถุดิบครับผม ต่อไปก็ เริ่มลงมือเลยพี่น้องนะครับ ไปครับผม ครับพี่น้องเริ่มเลยครับผม ตอนแรกอะเนี่ยครับเอา เครื่องแกงลงใส่ปรุงเลยพี่น้อง นะครับ เติมน้ำนิดนึงครับพี่น้อง ครับ ผงชูรสครับผม นี่ครับ แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง อีกหนึ่งบุ๊บ ต่อไป ปลาแดกครับ นะครับ ต่อไปนี่ครับ ใบมะกรูดฉีกครับผม คนเข้ากันนะพี่น้อง คนให้มันเข้ากันครับ โอเคพี่น้อง ต่อไปก็ไป ตั้งเตาครับผม เริ่มเลยครับพี่น้อง แก๊ส บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง เครื่องปรุงแล้วก็นี่แหละครับ ง่ายๆครับผม ต่อไปก็ปิดฝาหม้อ รอมันเดือดครับ จั่งสิบ่คาว ครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเดือดแล้วครับผม โอ้แล้วครับ แล้วผม อันนี้ของแถมครับผม ลูกโดดครับผม มาโรยนะครับ ใส่ลูกโดดจักหน่อยนะครับ คนแฮงก็บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันสิเปื่อย นะ แตกกันแล้ว วาง นะครับ จิ้มน้ำก่อนเด้อพี่น้อง นะครับ มันเดือดแล้ว จิ้มน้ำก่อนครับ นี่พี่น้อง ต่อไปครับ นี่ครับ ต้นหอมครับผม แล้วก็นี่ครับ ใส่ตู้ครับผม เติมน้ำปลาด้วยพี่น้อง นี่ครับ คักขนาดพี่น้องบาดนี้ แตะๆ ลงนะครับ ปิดฝาหม้อ ครับ คิดสภาพเบิ่งพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวจ้ำ ครับผม นี่ครับ หน้าตามาเสร็จแล้วครับ นะครับ หมกหม้อปลาเข๋งครับผม หม้อปลาเข๋ง ปลากะแยงนะครับ รวมกันนะพี่น้อง หน้าตานะครับ พอได้อยู่นะครับผม รสชาติโอเคครับผม สุดยอดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพาจากพ่อพี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม